ยินดีด้วยแหม่ม อลิษาประกาศข่าวดีจดทะเบียนสมรสแล้วหลังตรวจพบมะเร็งปอด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังสำหรับแหม่ม อลิษาลูกครึ่งไทยสหรัฐอเมริกาที่ได้ผันตัวทำร้านอาหารตามสั่งในเมือง โดยตอนนี้แหม่มได้ออกมาแจ้งข่าวว่าเป็นมะเร็งปอด ท่ามกลางแฟนๆต่างส่งกำลังใจล้นหลาม โดยมีแฟนสาวหล่อเคียงข้าง ล่าสุดทั้งคู่ได้ประกาศข่าวดีจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยพร้อมระบุว่า 26/8/68 วันดีๆที่เราสองคนได้จดทะเบียนสมรส ความรักดูที่การกระทำอย่างเข้าใจดูแลกันยามเจ็บไข้ได้ป่วย ร่วมทุกข์ร่วมสุข มีปัญหาช่วยกันแก้ให้มันผ่านพ้น และทำชีวิตคู่ให้มีความอบอุ่นและความสุข ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจเชื่อใจคนอย่างฉันให้ดูแลเธอ ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ